เดี๋ยวเรามาหาเพื่อนมาตั้งแคมปิ้งนะครับผมที่ชายหาดกันนะครับผม มาประกอบโต๊ะแคมปิ้งนะครับมีสามขนาดนะครับ ขนาดอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรนะครับเก้าสิบเซนติเมตรแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับผมก็สามารถที่จะกางขานะครับแล้วก็ประกอบกันง่ายๆเลยนะครับแบบพกพานั่นเองเพื่อน อันนี้จะเป็นขนาดเก้าสิบมิลลิเมตรเพื่อนก็ เอาไปใช้งานนะครับสักสี่คนนะฮะขนได้สบายเลย เสียบตัวยึดนะครับผมตัวคานสองอันนะครับ วิวดีนะครับลมพัดเย็นสบายเลยเพื่อนมาตั้งแคมปิ้งซื้ออาหารทะเลมากินกัน แล้วก็กางตัว แผ่นรองครับเป็นเหล็กอลูมิเนียมเลยเพื่อนแข็งแรงทนทานครับเวลาเราซื้อไปมีสองสีนะครับสีกีแล้วก็สีดำตัวนี้เป็นสีดำนั่นเอง โอเคเรียบร้อย เก้าอี้กางเก้าอี้สองตัว โอเคนะครับตัวเก้าอี้มีทั้งหมดสี่สีเพื่อนๆมีสีกีสีดำแล้วก็สีเขียวนะครับสีขาวเพื่อนๆสวยๆเลยนะครับมีถุงผ้าแบบนี้ครับแถมให้ทุกออเดอร์เพื่อนๆสั่งซื้อไปมีเก็บเงินปลายทางนะครับเนื้อผ้า หนานะครับผมรองรับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณร้อยกิโลกรัมเพื่อนๆกางแล้วก็นั่งตรงนี้นะครับผมได้เลย ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขานะครับเที่ยวดอยเอาติดรถไปได้ครับไปทะลุทะเลเนี่ยเราไม่ต้องนั่งพื้นนะครับปวดหลังเพื่อน เราก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะ โอเคนะครับผมเรามานั่งทะเลแบบนี้นะครับเราก็สามารถพกพามาได้นะครับก็มีในส่วนของขนาดเก้าสิบเซนนะครับตัวนี้เก้าสิบเซนก็ประมาณสักสี่คนห้าคนได้นะครับในส่วนของตัวหนึ่งร้อยยี่สิบก็กว้างกว่านี้นิดนึงนะครับผมสบายๆเลยพกพาได้นะครับมีถุงแถมให้ทุกออเดอร์นะครับผมเพื่อนๆที่สนใจก็อย่าลืมนะครับเก้าอี้มีสีดำสีขาวสีเขียวแล้วก็สีกากีนั่นเองครับผมมีสีสีเพื่อนๆสั่งซื้อไปเก็บเงินปลายทางกันได้นะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสามารถกดสินค้านะครับใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม นี่เพื่อนๆก็ได้วิวสวยๆแบบนี้นะครับมาเที่ยวทะเลกันนะผม วิวสวยๆนะครับนั่งบนเก้าอี้แคมปิ้งครับมีโต๊ะไว้วางในส่วนของอาหารเพื่อนไม่ต้องไปวางพื้นเพื่อนวิว ชายหาดทะเลโอ้โห สาดไปนู่นเลยหรือว่าไปนั่งแบบถ้าเกิดมีร่มนะไปนั่งแถวชายหาดนะผมติดๆแบบนู้นได้เลยครับ โอเคประมาณนี้